ถึงต่อไปนี้ดิฉันถึงได้บอกว่าการที่ทักษิณบอกว่า ใครเล่นงานผม ผมเล่นกลับ ก็มีคนออกมาบอกว่าแหมโวยวายจะเป็นจะตายนู่นนี่นั่นเขาพูดผิดตรงไหนคะ ตั้งแต่เขากลับมาประเทศไทย 22 สิงหาคม ถ้าจำไม่ผิดปี 66 มึงด่าเขาทุกวันน่ะ วันหนึ่งเนี่ยนะคะบางทีไปออกรายการสามรายการสามสี่ช่อง ด่าแต่ทักษิณ วันนี้เขาฟาดกลับเขาให้มั่งเป็นยังไงฮะ ดิฉันเคยพูดแล้ว ว่าอย่าให้เขาเนี่ยนะคะ ต้องแฉมึงบ้าง พอเขาไปพูดเนี่ยโหเท่ากับว่าเขาเนี่ยไปยิงกล่องดวงใจมึงเลย ไม่ใช่ว่าเขามือตกค่ะ ถ้าเขามือตกมึงจะเดือดร้อนอะไร ดิฉันถึงได้บอกไงว่าเจอคนเหี้ยๆไม่ต้องไปชกมันใต้เข็มขัดค่ะเอาตีนเคลียร์นะคะ ต่อไปนี้ใครเล่นงานผม ผมเล่นกลับเนี่ย มันผิดตรงไหน ถ้าไม่อยากจะโดนเล่นงานมึงก็อยู่เฉยๆ และดิฉันจะพูดเลยนะคะ ว่าทักษิณไม่ต้องใช้อำนาจอะไร อำนาจที่อยู่ในมือทักษิณมีอย่างเดียวคือการสนับสนุนของประชาชน เห็นไหมคะเขาไปที่ไหนเนี่ยประชาชนก็ไปต้อนรับ มันจะแปลกอะไร ก็ถ้าประชาชนไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะชอบใคร เพราะถูกมึงตราหน้าว่าคนนี้แม่งนู่นนี่นั่นเนี่ย เฮ้ย พวกกูไม่ใช่เด็กในปกครองมึง กูเป็นประชาชน แม้กระทั่งเงินเดือนที่มึงแดกกันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังไปจากภาษีประชาชน ถ้าประชาชนไม่ทำมาหาแดกแล้วจะมีเงินไปจ่ายภาษี เอาไปเป็นเงินเดือนมึงไหมทำไมไม่อยากเห็นประเทศชาติเจริญ ถ้ามึงอึดอัดใจนักมึงก็รอ4 ปีนั่นมันคือกติกา ถ้ามึงอยากจะเปลี่ยนกติกา มึงก็มายึดอำนาจ แล้วมึงก็ไปฉีกรัฐธรรมนูญปี 60 แล้วมึงก็เขียนใหม่วนลูปอย่างนี้กูทนได้ เพราะทนมาเยอะแล้ว แต่ถามว่าทำแล้วเนี่ย มึงเจริญกันขึ้นไหมอำนาจของทักษิณในวันนี้นะคะดิฉันบอกว่ามันไม่ได้มีใครที่จะมาอะไรเขาหรอก จริง ๆ แล้วถ้าคุณดูให้ดีๆ ทักษิณวันนี้สู้อย่างโดดเดี่ยวด้วยซ้ำไป ไม่มีหรอกแบ็คเบิร์กดีลเดลหาเลยเนี่ย ถ้ามันมีแบ็คมีดีลเขาจะต้องทนลำบากนะคะ ออกมาฟาดอย่างนี้เหรอมึงก็ต้องย่อยยับกลับบ้านเก่ากันไปหมดแล้วไหมใครจะปล่อยให้มึงนะคะมาด่าเขาหรือมาอะไรเขายืดเยื้อเป็นปีๆขนาดนี้ <laughs> นะคะ วันนั้นดิฉันพูดเลยนะคะ บอกว่าวันนี้สิ่งที่คนเสื้อแดงนะคะที่แบบรู้สึกไม่ดีกับเพื่อไทยว่าไม่ช่วยเรื่อง 99 ศพ วันนี้เขาดำเนินการแล้วดิฉันถามว่าถ้าวันนี้เขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาจะทำอะไรได้ มันต้องเป็นรัฐบาลก่อน นี่เป็นการอธิบายว่าทำไมเราต้องขึ้นเป็นรัฐบาลไม่ได้ตัวซี้ตัวสั่นอยากมีอำนาจ และไม่ได้ตัวซี้ตัวสั่นมีอำนาจเพื่อตัวเอง เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีอำนาจอะรวยทำธุรกิจสบายๆไม่ต้องมาโดนใครด่า ไม่ต้องให้ใครมานั่งพูดว่าใส่เสื้ออะไรแบบไหนนะจะแต่งตัวยังไงไม่รู้หนักหัวพ่ออะไรนักหนา แต่เขาต้องการขึ้นสู่อำนาจ เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีแต่เขาเท่านั้นที่ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างจริง ๆ ไม่ว่าจะคดี 99 ศพหรือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ การจะได้รับความเป็นธรรมเนี่ยนะคะไม่มีใครมาทำให้คุณหรอก พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขารับผิดชอบแล้วเขาไม่ต้องมาตะโกน นะคะคือการจะทำงานหรืออะไรมันไม่ต้องตะโกนบอกว่ากูจะทำนั่นทำนี่ วันนี้เห็นไหมคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ไปที่ขนส่ง นะคะ ประชาชนเดินทางออกจากต่างจังหวัดก็ไปตรวจ เคยเห็นนายกคนไหนไปไหมคะ เขาจะทำงานไม่เป็นได้ยังไง แล้วดิฉันบอกว่าไอ้พวกที่ไปกดดันว่าเนี่ย ไม่ยอมเข้าสภางั้นมึงเขียนกฎหมายไปเลยไหม มึงแก้กฎหมายไปเลยไหมว่า นายกเนี่ยจะต้องขาดจากการประชุมสภากี่ครั้ง นอกเหนือจากนั้นมีความผิดไว้มึงมาเป็นรัฐบาลมึงแก้เองค่ะ อย่าแก้นู่นแก้นี่ทำนู่นทำนี่พยายามเป็นรัฐบาลให้ได้ค่ะ ถ้ามึงไม่กอดมาตราหนึ่งไว้ป่านนี้มึงก็ได้เป็นแล้ว นะคะแต่มึงไม่เอาไง มาวันนี้จะมากลับลำก็จะเสียฐานเสียงตัวเองอีก กรณีของการแต่งตั้งนะคะผู้ว่าแบงค์ชาติก็เหมือนกัน ไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจค่ะ ถ้าเอามาตรฐานว่ากิติรัตน์ไม่สามารถที่จะเป็น ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เนี่ย เพราะว่าทำงานให้เศรษฐาเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกรัฐมนตรีมาก่อน และไอ้เศรษฐพุทธล่ะคะและเศรษฐพุทธล่ะ เศรษฐพุทธก็เคยเป็นที่ปรึกษาให้กับประยุทธ์ แล้วอันนี้ดิฉันจะบอกเลยนะคะว่านี่แม่งโคตรเจ๋ง เป็นการกำจัดหรือเป็นการเขี่ยออกโดยที่เราเนี่ยนะคะไม่ต้องไปแปดเปื้อน ถูกคุณบุญมามากไทยสงฆ์เนี่ยคิดอย่างนี้ถูกต้อง คือดิฉันบอกว่ามึงดีไม่ดีไม่รู้แหละ แต่วันนี้กูไม่ได้เลือกมึงอ่ะ กูเลือกใครกูก็ต้องดูแลคนนั้น เพราะกูหวังในสิ่งที่เขาเนี่ยนำมาเสนอให้กูเพราะฉะนั้นกูต้องดูแลเขาเพื่อให้เขาอยู่จนกระทั่งทำในสิ่งที่เขาได้ให้รับปากและให้สัญญากับกู ใช่ไหมฮะอ่ะวันนี้เนี่ยดิฉันบอกว่าได้อย่างต้องเสียอย่าง ถ้ากิติรัตน์ ณ ระนองไม่สามารถขึ้นเป็นได้ด้วยกฤษฎีกาตีความออกมาว่าคุณสมบัติไม่ได้ โดยเฉพาะกรณีที่เคยเป็นที่ปรึกษาให้นายก แล้วเศรษฐพุทธล่ะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันบอกว่าการจะกำจัดคนคนนี้มันไม่ได้เลย ถ้าเผื่อว่าจะไปปลดเขาออกเนี่ย คนก็ด่าเราอยู่แล้ว เพราะว่าหาว่าเราใช้อำนาจนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปปลดมันค่ะ เวลาที่คัดสรรเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเอายื่นเอาส่งคนนี้ไปนะมึงดูนะว่าเขาไม่ได้ตรงไหน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยกฤษฎีกาไม่ได้มีหน้าที่มาตัดสินค่ะกฤษฎีกามีหน้าที่ดูกฎหมาย ว่าถูกว่าผิดทำได้ไหม ซึ่งพรรคการเมืองนะคะ หรือแม้อะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะต้องทำเรื่องแบบนี้เขาจะต้องส่งกฤษฎีกาตีความ เพื่อความปลอดภัยในการดำเนินการหรือทำงานนั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรไม่ต้องตื่นเต้น ถ้ากิติรัตน์ขาดคุณสมบัติ แล้วมันจะเสนอคนนี้มาอ้าวมึงก็ขาดคุณสมบัติอะหัวจะไปตกที่ใครอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ ขอบคุณแฟนคลับจากสหรัฐอเมริกา สั่ง ND สั่งชานะคะโอ้โหดิฉันบอกว่าขอบคุณมากๆ ดีเลยได้ตังค์เที่ยวปีใหม่ <laughs> ได้ตังค์ไปซื้อนะคะวัตถุดิบมากินหมูกระทะปีใหม่ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ คือตัวชาสุภลักษณ์จะแก้อาการกรดไหลย้อน คนที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อกินอาหารแล้วไม่ย่อยนะคะ แล้วก็มีอาการที่แบบว่าชอบกินของมันๆมีไขมันเกาะตามแขนขานะคะหรือพูดง่ายๆว่าอ้วน หรือพูดง่ายๆว่าเป็นลักษณะของอาการที่แบบว่าเหมือนเลี่ยนเหมือนกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเกิดจากบางทีเกิดจากไขมันนี่แหละค่ะมันไปเกาะมันไปอะไรแล้วเราทำให้เรามีอาการ หรือคนที่นะคะขับถ่ายไม่สะดวกก็คือท้องผูก โดยเฉพาะบางคนเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยดิฉันบอกว่าอยู่ได้ยังไงนะคะชาสุภลักษณ์ไม่พูดมากค่ะดิฉันพูดคำเดียวค่ะว่าดิฉันพูดยังไง คุณก็ไม่เห็นภาพหรอก ถ้าอยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหมอย่างที่พูด มีทางเดียวค่ะ ก็คือคุณต้องซื้อทำยังไงคุณจะได้ซื้อคุณก็ต้องสั่งค่ะ ก็คือต้องเสียตังค์ <laughs> นะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณคนที่สนับสนุนดิฉัน เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า หลายคนชวนไปทำงานการเมืองดิฉันบอกว่านี่ก็คือการทำงานการเมืองเหมือนกันแต่เราทำในนามของประชาชน แล้วมันเป็นสิ่งที่สบายใจเพราะถ้าเราต้องไปสังกัดกับคนนั้นคนนี้ทำให้เราไม่มีอิสระในการทำงานหรือจะพูด ดิฉันชอบตรงที่ว่า เราอยากจะพูดอะไรเราเห็นอะไรตามความคิดเห็นของเราเราก็ควรจะพูดได้ แต่ถ้าเราจะต้องไปขึ้นอยู่กับใคร ถ้าเกิดเรามีความคิดอะไรเราจะพูดอะไรเราต้องคอยมองหน้าเขาว่าพูดได้ไหมอันนี้ดิฉันก็ไม่เอาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งนะดิฉันก็ไม่ได้อวยเพื่อไทยแบบหน้ามืดตามัว บางครั้งที่มีอะไรที่มันไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น เราก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นออกไปได้ว่าอันนี้ไม่เห็นด้วยนะ มันไม่มีใครดีเลิศประเสริฐไปหมด 100% แต่ทุกคนนะคะดิฉันบอกว่าโดยเฉพาะคนเสื้อแดงวันนี้ กลับมาเถอะค่ะ คุณเห็นไหมคะวันนี้ณัฐวุฒิเขาก็ดำเนินการในเรื่องของ 99 ศพ เพราะเรื่องอย่างนี้รัฐบาลไปทำนะคะก็รังแต่จะถูกต่อต้าน จำได้ไหมคะตอนที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ ออกพรบนะคะ เยียวยาเหยื่อ เยียวยาไปถึงนู่นเลยนะคะตากใบแบบกลุ่มพันธมิตรอะไรเลย ทุกคนเนี่ยได้ตังค์ตรงนี้ถูกด่านะคะ และไอ้พรรคการเมืองที่ด่าแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับตรงนี้เลยก็คือพรรคที่ทำให้มันเกิด 99 ศพนั่นแหละค่ะ แม่งก็ไม่เคยที่จะมาดูแลหรือรับผิดชอบ แต่พอรัฐบาลเพื่อไทยมานายกปูเป็นนายกเขาก็ทำเรื่องนี้เขาไม่ควรได้เหรอฮะก็อยู่ดีๆเขาต้องถูก ต้องโดนสังหารโดนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครกัดลิ้นตัวเองตายนะฮะ ศาลก็ได้ดูแล้วศาลเขาก็มีความเห็นออกมาแล้วว่าตายจากกระสุนปืนที่มาจากนู่นนี่นั่นเอาอย่างตามที่พูดกัน เพราะฉะนั้นการเมืองมันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะถ้ามึงจะเอา1 บวก 1เป็น2มาใช้กับทางการเมืองนะคะมึงก็จะเป็นของมึงอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เข้าใจคำว่าสมการไหมคะ การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ค่ะแต่พรรคการเมืองที่ดีต้องทำให้ผลประโยชน์ยังไงถึงจะมาตกอยู่กับประชาชนนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกๆคนคะ ถ้าสมมติว่านะใครที่